ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1041มั่นคง พี่ชายของฟางซื่อก้มศีรษะคำนับไปชีเหอน้องเขยน้องเขยได้โปรดเห็นแก่ที่น้องสาวของข้าให้กำเนิดบุตรให้เจ้าขอร้องฝ่าบาทให้พวกเราด้วยเถิดน้องสาวของข้ามีบุตรให้เจ้าตั้ง3คนไม่ต้องกล่าวถึงบุตรชายคนโตไม่ว่าอย่างไรน้องสาวข้าก็เป็นคนอบรมเลี้ยงดูเด็กดีอย่างอาผิงมา น้องเขยได้โปรดช่วยขอให้ฝ่าบาทไว้ชีวิตน้องสาวข้าทีเถิด ไปชีเหอปิดปากเงียบไม่ยอมเอ่ยขอร้องทว่ากลับกล่าวขึ้นความผิดที่ฟางซื่อเคยทำรวมกันทั้งหมดต่อให้นางตาย100 ครั้งก็ยังชดใช้ความผิดได้ไม่หมดเลย ฟางซื่อได้ยินเช่นนี้จึงรู้สึกราวกับโลกจะถล่มลงมาท่าน น้องเขยเป็นสามีภรรยากันวันเดียวคือสามีภรรยากันตลอดชีวิตนะพี่ชายของฟางซื่อซึ่งเป็นชายอกสามศอกร้องไห้ออกมาอย่างทนไม่ไหวได้โปรดเห็นแก่น้าอาผิงช่วยนางด้วยเถิด ไปชีเหอหยัดกายตรงไม่ใช่ว่าเขาอยากเอาตัวรอดเมื่อเกิดปัญหาขึ้นเขาให้โอกาสฟางซื่อไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วทว่าฟางซื่อไม่เคยสำนึกได้ นางทำผิดร้ายแรงกว่าเดิมขึ้นทุกครั้ง หากนางรักอาผิงจริงนางยิ่งไม่ควรทำเรื่องเช่นนี้ไปชีเหอโมโหจนเสียงสั่นเขาหลับตาลงอย่างสิ้นหวัง ฟางซื่อทำเรื่องผิดมหันต์เช่นนี้หลายครั้งแล้วพี่เขยก็ทราบดีว่าเหตุใดตอนนั้นนางจึงหนีกลับไปอยู่กับตระกูลฝั่งมารดา ไปชีเหอถอนหายใจยาวความรักระหว่างสามีภรรยาที่ข้าเคยมีให้นางมันหมดสิ้นไปนานแล้วไปชิงเหยียนดื่มชาในถ้วยจนหมดวางถ้วยชาลงบนโต๊ะด้านข้าง จากนั้นกล่าวขึ้นในเมื่อประมุขไปไม่มีความรู้สึกหลงเหลือกับฟางซื่ออีกแล้ว เช่นนั้นก็เขียนหนังสือหย่าให้นางเถิดให้พี่ชายของนางพาตัวนางกลับไป เช่นนี้เพื่อเห็นแก่ประมุขไปและไปชิงผิงข้าจะไว้ชีวิตฟางซื่อและพี่ชายของนางหนีพ้นโทษตายทว่าไม่พ้นโทษเป็นสองพี่น้องตระกูลฟางรับโทษโบยคนละ50 ทีเรื่องนี้ถือว่าจบลงเพียงแค่นี้ เมื่อพี่ชายของฟางซื่อรู้ว่าไปชิงเหยียนจะปล่อยพวกเขาไปจึงรีบก้มศีรษะคำนับไปชิงเหยียนขอบพระทัยฝ่าบาทมากพะยะค่ะ ฟางซื่อถูกไปชีเหอทำร้ายจิตใจจนด้านชาไปหมดเขากล้ากล่าวว่าไม่หลงเหลือความรักให้แก่นางอีกแล้วอย่างนั้นหรือที่นางทำเช่นนี้นอกจากทำไปเพื่อช่วยเหลือตระกูลฝั่งมารดาแล้ว นางทำไปเพื่อไปชีเหอและไปชิงผิงทั้งสิ้นทว่าไปชีเหอกลับทำกับนางเช่นนี้ หลังจากตกตะลึงอยู่ครู่ใหญ่ ฟางซื่อหยัดกายขึ้นพลางหัวเราะออกมาเบาๆท่านอยากหย่ากับข้าอย่างนั้นหรือข้าจะไม่ให้ท่านสมหวังแน่ต่อให้ข้าตายข้าก็จะตายไปพร้อมกับตำแหน่งภรรยาเอกของท่าน กล่าวจบฟางซื่อสะบัดตัวออกจากการเกาะกุมของขันทีเล็กจากนั้นวิ่งตรงไปยังเสาไม้ที่ค้ำยันกระโจมไว้ทว่าเว่ยจงพุ่งไปคว้าคอเสื้อของฟางซื่อไว้ได้ก่อน ไปชีเหอตกใจจนเหงื่อท่วมตัวแม้เขาจะเกลียดฟางซื่อทว่าเขาไม่ได้อยากให้ฟางซื่อตายพวกเขาเป็นสามีภรรยากันมาหลายปีเคยมีความรักให้กันมาก่อนไปชีเหอทนเห็นนางตายไปต่อหน้าไม่ได้ ทว่าฟางซื่อไม่อาจปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นหญิงไม่ที่ถูกสามีขอหย่าได้ หากนางถูกหย่าวันหน้าไปชิงผิงจะมองหน้าผู้อื่นเช่นไรตอนนี้ไปชิงผิงกำลังอยู่ในวัยแต่งงานเขาได้รับความสำคัญจากไปชิงเหยียนสตรีมากมายจึงอยากแต่งงานกับเขาทว่าฟางซื่อยังไม่ตกลงเพราะอยากให้บุตรชายลงหลักปักฐานในเมืองหลวงได้แต่งงานกับสตรีสูงศักดิ์ของเมืองหลวง หากมารดาถูกหย่าไปชิงผิงจะได้แต่งงานกับสตรีตระกูลสูงศักดิ์อีกหรือ นางคือมารดาของไปชิงผิง นางต้องคิดเพื่อบุตรชายของนางโนเวล PDF ปล่อยข้าให้ข้าตายไปเถิดให้ข้าตายเถิดฟางซื่อร้องไห้ออกมา ข้าจะปล่อยให้อาผิงมีแม่ที่ถูกหย่าอย่างข้าไม่ได้ไปชีเหอท่านทนเห็นอาผิงมีแม่ถูกหย่าได้อย่างนั้นหรือไหนจะลูกสาวของพวกเราอีก นางยังไม่ได้แต่งงาน ท่านจะบีบให้นางตายอย่างนั้นหรือ นางมีแม่ที่เคยถูกสามีขอหย่ามาก่อนวันหน้านางจะแต่งเข้าตระกูลดีได้อย่างไรกัน ฟางซื่อร้องไห้จนแทบขาดใจไปชิเนิกถึงบุตรชายและบุตรสาวของตัวเองขอบตาของเขาเริ่มแดงก่ำขึ้นบ้างเขาหันไปตะคอกฟางซื่อตอนนี้รู้จักนึกถึงลูกแล้วหรือตอนที่เจ้าทำเรื่องเลวทรามนั่นเหตุใดจึงไม่นึกถึงลูกๆบ้างเจ้าเอาแต่อ้างว่าเจ้าทำทุกอย่างลงไปเพื่อพวกเขาทำผิด ก็เพราะหวังดีต่อลูกๆเจ้าไม่เห็นแก่ตัวสักนิดเลยอย่างนั้นหรือแทนที่จะปล่อยให้อาผิงมีแม่อย่างเจ้าต่อไปวันหน้าคิดแต่จะอยากได้ลูกสะใภ้จากตระกูลสูงศักดิ์ไม่สู้ไล่เจ้าออกไปเสียแต่ตอนนี้วันหน้าตระกูลไปจะได้ไม่ขายหน้าไปมากกว่านี้ดีกว่า ไปชิงเหยียนยกชาขึ้นจิบนิ่งปล่อยให้สามีภรรยาทะเลาะกันเอง ไม่ว่าอย่างไรฟังซื่อก็ไม่อาจอยู่ในตระกูลไปได้ต่อไปนางไม่เพียงไร้คุณธรรมยังโง่และไม่ประมาณตนอีก นางไม่สามารถเป็นภรรยาของประมุขแห่งตระกูลได้ บัดนี้ในตระกูลบรรพบุรุษไปมีเพียงไปชีเหอเท่านั้นที่สามารถดำรงตำแหน่งประมุขไปได้ไปชิงผิงยังเด็กเกินไปเขาต้องการเวลาฝึกฝนประสบการณ์อีกหลายปีถึงจะสามารถดำรงตำแหน่งประมุขไปได้อย่างมั่นคง ไปชิงเหยียนเข้าใจไปชีเหอย่อมเข้าใจเช่นเดียวกัน ประมุขไปมีเรื่องต้องจัดการอีกหลายเรื่องรอสอบสวนเสร็จก่อนค่อยจัดการก็ยังไม่สายข้าไม่รั้งประมุขไปไว้แล้วไปชิงเหยียนไม่อยากให้พวกเขาเสียงดังรบกวนอาสะใภ้สี่อีกต่อไป เว่ยจงเห็นดังนั้นจึงรีบใช้ผ้าอุดปากฟางซื่อเอาไว้จากนั้นพาตัวฟางซื่อและพี่ชายของนางออกไปจากกระโจม ไปชีเหอคำนับไปชิงเหยียนอีกครั้งฝ่าบาทตั้งแต่ที่กระหม่อมดำรงตำแหน่งประมุขกระหม่อมไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระของฝ่าบาทได้เลย ดีแต่สร้างปัญหาให้ฝ่าบาทเสมอไปชีเหอไม่เหมาะที่จะดำรงตำแหน่งประมุขต่อไปตามกฎของตระกูลไปแล้วทายาทคนรองของตระกูลหลักควรเป็นคนรับช่วงต่อตำแหน่งประมุขบรรดาน้องชายของฝ่าบาทกลับมาแล้วฝ่าบาทได้โปรด ลุกขึ้นก่อนเถิดไปชิงเหยียนเอ่ยขัดไปชีเหอที่ข้าให้เจ้าดำรงตำแหน่งประมุขพระตอนนี้เจ้าเหมาะสมที่สุด ข้าให้ความสำคัญกับไปชิงผิงมากวันหน้าเมื่อไปชิงผิงโตมากกว่านี้ค่อยให้เขาขึ้นเป็นผู้นำของตระกูลก่อนหน้านี้รบกวนประมุขไปควบคุมคนในตระกูลบรรพบุรุษไปแทนไปชิงผิงด้วย ไปชีเหอได้ยินคำกล่าวของไปชิงเหยียนจึงเงยหน้ามองหญิงสาวอย่างไม่อยากเชื่อ อย่าเพิ่งบอกไปชิงผิงปล่อยให้เขาฝึกฝนประสบการณ์ไปก่อนไปชิงเหยียนกล่าวดะชอส ท้อโชหรือ ไปชีเหอก้มคำนับไปชิงเหยียนอีกครั้งเขาเข้าใจเรื่องทั้งหมดในที่สุดแล้วในใจของไปชิงเหยียนยังมีญาติผู้น้องในตระกูลบรรพบุรุษไปคนนี้อยู่ เมื่อไปชีเหอออกไปจากกระโจมไปชิงเหยียนหันไปกำชับอย่าบอกเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ท่านอาสะใภ้สี่ทราบท่านอาสะใภ้สี่เป็นคนที่หวาดกลัวไม่ให้นางทราบเรื่องน่าจะดีที่สุด หมัวมัวข้างกายของหวังซื่อใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตา จากนั้นรีบรับคำคุณหนูใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าข้าบ่าวหลิงอวินและหลิงซิ่วจะปิดปากให้สนิทเจ้าค่ะ กวนหมัวมัวยังหวาดกลัวไม่หายนางประมาทเกินไปบรรดาสะใภ้ตระกูลไปไม่เคยคิดร้ายต่อกัน นางติดตามรับใช้หวังซื่อมาหลายปีจนประมาทเกินไป กวนหมัวมัวไม่ต้องโทษตัวเองวันหน้าดูแลท่านอาสะใภ้สี่ให้ดีก็พอไปชิงเหยียนกล่าวยิ้มยิ้ม กวนหมัวมัวพยักหน้าอย่างแรงคุณหนูใหญ่ไม่ต้องห่วงเจ้ากะวันหน้าต่อให้บ่าวต้องตายบ่าวก็จะไม่มีวันปล่อยให้ฮูหยินซีอยู่ห่างจากสายตาอีกเจ้ากะ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1042ยอมรับ ไปชิงเหยียนลุกขึ้นยืนเดินไปดูอาสะใภ้สี่ที่หลับอยู่ด้านในครู่หนึ่งหญิงสาวนั่งลงตรงปลายเตียง ขยับผ้าห่มห่มร่างให้หวังซื่อ หมอหงตรวจดูอาการของหวังซื่อแล้วฟางซื่อวางยาสลบหวังซื่อเพียงเล็กน้อยเท่านั้นไม่ได้วางยาอื่นปะปนด้วยเมื่อตื่นขึ้นมาก็ไม่มีสิ่งใดผิดปกติแล้วไปชิงเหยียนอยู่เป็นเพื่อนหวังซื่อครู่หนึ่งเว่ยจงเดินเข้ามาด้านในเขากล่าวกับไปชิงเหยียนผ่านฉากกั้นฝ่าบาท ฟางซื่อโดนโบยไปได้ไม่กี่สิบทีก็สลบไปแล้วพะยะค่ะ พี่ชายของนางยินดีโดนโบยต่อแทนนางคนโบยไม่รู้จะตัดสินใจเช่นไรบ่าวจึงมาทูลถามความเห็นของฝ่าบาทพะยะค่ะ โทษของผู้ใดผู้นั้นต้องรับโทษเอ็ดเองเป็นหรือตายขึ้นอยู่กับลิขิตของสวรรค์ไปชิงเหยียนกล่าวเสียงเรียบ พะยะค่ะเว่ยจงรับคำ กวนหมัวมัวได้ยินจึงกัดฟันกรอดนางเกลียดจนแทบอยากฉีกร่างของฟางซื่อออกเป็นชิ้นๆฟางซื่อเป็นเพียงหญิงสามัญธรรมดากล้าดีอย่างไรถึงคิดทำร้ายฮูหยินสี่ของพวกนาง ท่านหมอหงกล่าวว่าฮูหยินสี่คงฟื้นขึ้นอีกทีในวันพรุ่งนี้ไม่ทราบว่าวันนี้ฝ่าบาทจะเชิญตระกูลฝั่งมารดาของฮูหยินทุกคนมาร่วมงานเลี้ยงในวังหรือไม่พะยะค่ะ เว่ยจงถามเสียงเบา เดิมที่ไปชิงเหยียนส่งคนไปเชิญตระกูลฝั่งมารดาของฮูหยินตระกูลไปทุกคนที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานให้พาครอบครัวมาร่วมงานเลี้ยงในวังหลวงไปชิงเหยียนต้องการทำให้มารดาและบรรดาอาสะใภ้ประหลาดใจทว่าท่านอาสะใภ้สี่เกิดเรื่องขึ้นไม่อาจร่วมงานเลี้ยงได้นางกลัวว่าผู้อื่นอาจคิดไปไกลจนเกิดเรื่องขึ้นหากนางบอกความจริงออกไปก็ไม่รู้ว่าจะมีคนปากพล่อยเอาเรื่องนี้อีกไปแพร่งพรายหรือไม่ ไปชิงเหยียนมองไปทางอาสะใภ้สี่ที่ยังคงนอนหลับสนิทอยู่ ทำตามแผนเดิมได้เลย หากยกเลิกในเวลานี้ยิ่งจะทำให้คนสงสัยมากกว่าเดิม ถึงเวลานั้นค่อยอ้างว่าอาสะใภ้สี่ไม่สบายกระทันหันจากนั้นค่อยเชิญตระกูลฝั่งมารดาของอาสะใภ้สี่เข้าวังวันหลังแทน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในงานวันเกิดของเกาอี้วินจูถูกชาวบ้านแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองหลวงกล่าวว่าบ่าวรับใช้ของคุณหนูสองตระกูลฉินลอบปลงพระชนฝ่าบาทฝ่าบาทเห็นแก่หน้าฟูกัวจวินจึงไม่ได้สังหารคุณหนูสองตระกูลฉินในตอนนั้นทว่าจับกุมตัวไว้ก่อน บางคนกล่าวว่าขุนนางโน้มน้าวให้ฝ่าบาทเสด็จกลับวังหลวงไปก่อนทว่าฝ่าบาทตรัสว่าไม่ได้ทำสิ่งใดผิดไม่จำเป็นต้องกลัว ตรัสว่าจะอยู่ร่วมสนุกกับชาวบ้านไม่ยอมเสด็จกลับวังไปก่อน ความสนุกในวันนั้นมีต่อเนื่องจนถึงตอนที่รถม้าของจักรพรรดินีแห่งต้าโจวเคลื่อนตัวกลับวังหลวงท่ามกลางการอารักขาของทหารรักษาพระองค์ในช่วงพลบค่ำความสนุกครื้นเครงของงานที่จัดขึ้นที่นอกเมืองจึงค่อยๆลดน้อยลง วันนี้ถงมัวมัวไม่ได้เดินทางมาร่วมงานด้วย นางอยู่ดูแลความเรียบร้อยของงานเลี้ยงต้อนรับตระกูลฝั่งมารดาของฮูหยินตระกูลไปทุกคน ก่อนต่งซื่อเดินทางไปร่วมงานได้กำชับไว้แล้วว่าให้จัดงานเลี้ยงต้อนรับขึ้นที่ตำหนักปี้สุยตำหนักปี้สุยคือตำหนักที่เย็นสบายที่สุดในวังหลวงในช่วงฤดูร้อนถงหมัวมัวพาขันทีและนางกำนักละไปทำความสะอาดตำหนักใหม่เปลี่ยนผ้าม่านกันแมลงที่ระเบียงทางเดินและบนชั้นสองใหม่ทั้งหมดจากนั้นจุดไฟโคมไฟนกกระเรียนสีทองขนาดครึ่งตัวคนที่ตั้งอยู่สองข้างทางให้สว่างจ้าราวกับอยู่ในเวลากลางวัน ถงมัวมัวมองดูนางกำนันวางแจกันดอกไม้ประดับบนแท่นสูงอยู่ด้านหน้าสุดนางมองไปทางนาฬิกาทรายคุณหนูใหญ่บรรดาฮูหยินตระกูลไปและฮูหยินของตระกูลฝั่งมารดาน่าจะใกล้มาถึงแล้วถงมัวมัวสั่งให้ชุนจือไปดูความเรียบร้อยในโรงครัวว่าเตรียมอาหารรองท้องชุดแรกเสร็จแล้วหรือไม่ จากนั้นถงหมวมจึงเดินออกไปรอต้อนรับทุกคนที่หน้าประตูตำหนัก นอกตำหนักปี้สุยโคมไฟซึ่งตั้งอยู่ตามทางเดินทุกๆ5 ก้าวสะท้อนลงบนกระเบื้องหินสีดำที่ถูกขัดจนมันวาว เมื่อย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิออกไปฮวาร่วงโรยดอกเก๊กฮวยบานสะพรั่ง ดอกเก๊กฮวยพันดีถูกปลูกเรียงรายตามสองข้างทางของระเบียงทางเดินดอกของมันบานสะพรั่งอย่างพร้อมเพรียงเห็นชัดเจนท่ามกลางแสงของโคมไฟที่ส่องสว่างเมื่อลมพัดผ่านได้กลิ่นหอมของดอกเก๊กฮวยอย่างชัดเจน ต้นหลิวริมทะเลสาบปี้สุยมีสีทองขึ้นแทรกเล็กน้อยแม้ไม่ได้เขียวขจีเหมือนช่วงฤดูใบไม้ผลิทว่ายามต้นหลิวพัดลู่ลมสีทองอร่ามของมันยามสะท้อนแสงไฟช่างดมไม่แพ้ช่วงฤดูใบไม้ผลิถงมัวมัวเห็นขันทีและนางกำนันเดินถือโคมไฟนำทางมา นางเห็นฮูหยินใหญ่ต่งซื่อเดินประคองต่องไท่จวินเดินเข้ามาเป็นคนแรกจึงรีบเข้าไปทำความเคารพด้วยรอยยิ้ม จากนั้นหันไปทำความเคารพแขกคนที่เหลือ จัดเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วเจ้ากะเชิญเหล่าไท่จวิน ฮูหยินและคุณหนูทุกท่านด้านในเจ้ากะ ไปชิงเหยียนเชิญสตรีของแต่ละตระกูลมาร่วมงานเลี้ยงในวังหลวงเหล่าฮูหยินของแต่ละตระกูลจึงพาบุตรสาวและลูกสะใภ้ของตัวเองมาร่วมงานด้วยการได้เข้ามาในวังหลวงคือเกียรติยศในชีวิตโดยเฉพาะสตรีที่ยังไม่ได้ออกเรือนวันหน้าคงมีคนมาขอดูตัวไม่ขาดสาย ที่สำคัญคือหากอาของพวกนางพอใจในตัวพวกนางและรับพวกนางเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนในวังด้วยสักระยะอนาคตของพวกนางต้องยิ่งเจิดจ้ากว่าเดิมแน่นอน แม้ว่าจะมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงทว่าเหล่าไท่จวินทุกคนล้วนคิดถึงบุตรสาวของตัวเองจริงๆอีกทั้งอยากให้หลานสาวของตัวเองสนิทสนมกับบุตรสาวของตนมากขึ้น ต่งซื่อเชิญมารดาของตัวเองพลางหันไปเชิญแขกคนอื่นยิ้มยิ้มดาชอส ท้อโชรึก เชิญไท่เหล่าจวินและฮูหยินทุกท่านด้านใน ไปชิงเหยียนกลับไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่ตำหนักของตัวเองก่อนตอนเดินทางไปร่วมการแข่งขันว่าหญิงสาวจำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์ขององค์ราชวงศ์เมื่ออยู่ต่อหน้าคนภายนอกการแต่งกายด้วยชุดประจำตำแหน่งงอจักรพรรดิทำสิ่งใดไม่ค่อยสะดวกไปชิงเหยียนอยากเปลี่ยนเป็นชุดที่คล่องแคล่วกว่านี้เวลาอยู่ต่อหน้าตระกูลฝั่งมารดาของอาสะใภ้พวกนางจะได้ไม่รู้สึกกดดันมากนัก ระหว่างทางที่เดินไปยังตำหนักปี้สุยหลังจากเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเสร็จไปชิงเหยียนจัดชุดของตัวเองพลางถามเว่ยจงพี่ชายของฟางซื่อไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆใช่หรือไม่ เว่ยจงพยักหน้าบ่าวให้คนจับตาดูรถม้าคันนั้นไว้ตลอดเวลา ตอนที่หมัวมัวข้างกายของฟางซื่อพาพี่ชายของฟางซื่อไปที่รถม้า พี่ชายของนางเอาแต่ถามว่าฟางซื่อได้รับบาดเจ็บได้อย่างไรดูเหมือนเขาจะสังเกตเห็นความผิดปกติเช่นเดียวกันจึงไม่ยอมขึ้นไปบนรถม้า กล่าวว่าจะไปตามประมุขไปชีเหอไปด้วยกันทว่าถูกหมัวมัวผู้นั้นห้ามไว้ก่อนพะยะค่ะ ไปชิงเหยียนพยักหน้าจากนั้นมองไปทางเว่ยจงด้วยแววตาเย็นชา ให้คนจับตาดูเขาไว้ หากโดนโบย50 ทีแล้วฟางซื่อทนไม่ไหวก็ปล่อยเรื่องนี้ไปทว่าหากนางฟื้นขึ้นมาแล้วไปชีหยางไม่ยอมหย่ากับนางภายใน3 วันจงทำกับนางด้วยวิธีเดียวกับที่นางคิดทำกับท่านอาสะใภ้สี่ทว่าไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่อย่างไรก็ต้องไว้หน้าไปชิงผิงด้วย เว่ยจงเข้าใจความหมายของไปชิงเหยียนเขารับคำเสียงนิ่ง หากฟางซื่อหาวิธีทำให้ไปชีเฮอใจอ่อนจนไม่ยอมหย่ากับนางเช่นนั้นฟางซื่อเคยคิดจะทำกับฮูหยินสี่เช่นไรไปชิงเหยียนก็จะใช้วิธีนั้นกับฟางซื่อทว่าเห็นแก่ที่ฟางซื่อคือมารดาของไปชิงผิงแค่บังบีบให้ไปชีเหอจำต้องหย่ากับฟางซื่อก็พอไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่นรับรู้เรื่องนี้ด้วย เมื่อก่อนฟางซื่อจะก่อความวุ่นวายมากเพียงใดไปชิงเหยียนไม่เคยใส่ใจทว่านางเหิมเกริมมากขึ้นทุกที ในเมื่อนางคิดใส่ร้ายอาสะใภ้สี่ของไปชิงเหยียน เช่นนั้นก็อย่ากลัวผู้อื่นใส่ร้ายนางเช่นเดียวกัน ส่วนเย่สือไปชิงเหยียนเอ่ยสั่งเว่ยจงเจ้าให้คนดูแลเขาให้ดี เขาขี่ม้าเดินทางมาไกลยังไม่ได้พักผ่อนให้คนไปบอกเขาว่าข้าจะพบเขาหลังว่าราชการพรุ่งนี้ เมื่อไปชิงเหยียนไปถึงตงเหล่าไท่จวินหลิวเหล่าไท่จวินหลี่เหล่าไท่จวิน หวังเหล่าไทจวินและชีเหล่าไทจวินพาครอบครัวของตัวเองนางประจำที่เรียบร้อยแล้ว คุณหนูแปดไปวันชิงถูกชีเหล่าไทจวินอุ้มไว้ในอ้อมแขนอย่างรักใคร่ไม่ยอมปล่อยมือเด็กน้อยนั่งทานขนมอยู่บนตักของยายตัวเองอย่างว่าง่ายเด็กน้อยยื่นขนมในมือป้อนให้ชีเหล่าไทจวินชีเหล่าไทจวินหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ